ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ความสูง169เออ
ดูทำเป็นยิ้มอ่ะ ดูทำเป็นพูดแบบเปลี่ยนเรื่องไปมา
เออ
เออแล้วถ้ามันยิ้มเวลามันเขินมันจะยิ้มอย่างเงี้ย
นี่เขาอยากโชว์มิกกี้เมาส์อ่ะกาโมกาโมกาโมโชว์มิกกี้เมาส์
เอ้ยเอ้ยปั๊บปิ๊บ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 อ้ายปั๊บปิ๊บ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 ปั๊บอ่ะอ่ะอ่ะเอ้ย
เออ
น่ารักเนาะ
เออ
ถ้าเราทำจะน่ารักเหมือนกันปะ
ลองดูดิจะได้รู้
ไหนลองดิ
อืม
เออไหนลองดิ ขอพื้นที่ให้ผู้หญิงอายุ40อัพด้วย
อืม
แอะปั๊บปิ๊บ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 อ้ายปั๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่ารักวะ <laughs> พิมพ์มาแล้วน่ารักใครน่ารักกว่ากัน กามินหรือสีนวล
กล้าถาม
ใคร
<laughs> เหมือนถามว่าไอ้เบ้กับผมใครหล่อกันอ่ะ
เอ้ยบางคน
เอาเอาซีโอ
เขาก็ชอบอะไรแปลกๆไง
เออ ซีโอเข้ามาหน่อยดิมีคนคิดถึงหลายคนแล้ว
อ่ะมาเอ
อะไรนะ อ้าวซีโอเดี๋ยวคืนนี้ก็เจอซีโอเนื่องจากซีโอช่องบิน
อ๋ออ่ะทำไมบินนะคะ
บิน7 วัน
เพราะ
เออ เพราะเอฟเฟกต์เสียงบางเสียงเออไม่เป็นไรป้าแตงเอฟเฟกต์บางเสียง
อยากลองบินบ้างอ่ะ
อ้าวอย่าไปบินช่องตัวเองไปเออ
ไม่ใช่หมายถึงช่องป้าแตงไง ชอบเวลามีเตือนอ่ะ
อ่ะใครอย่าลืมก็ป้าแตง ไลฟ์เมื่อไหร่ก็ไปกด report กันให้เต็มที่
โอ้ยอย่านะเดี๋ยวครูเพนสีจะตัดคะแนนทุกคนเลยนะถ้ามากดเขาว่า
เออ
<laughs> เวลากดอ่ะมันบอกนะว่าใครกดอ่ะแบบไม่มีเหตุผลอ่ะ พูดเล่น <laughs> ครูเพนสีกับโรงเรียน TikTok วิทยาคมที่มีกฎระเบียบมากมาย
ป้าแตงป้าแตงป้าแตงไม่
อ๋อ
ติดไหม
ทุกคนอยากได้ยินเสียงป้าแตงชัดๆหรอ
ไม่ใช่เขา
รำคาญ
เออเขารำคาญ
พูดอะไรพูดไม่ชัดเลย
ใครได้ปิดไฟให้หน่อยดวงนึง อ่ะเสื้อมาแล้วเหรอ
ฮะ อ๋อเสื้อ10 สี อันนี้นะคะนี่คือเสื้อ10 สีนะ
อืม
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วมีสีขาวดำเพิ่มมาอีก
อืม
เออ แล้วเสื้อผ้าก็คือว่านิ่ม
ไหนใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ
เออค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกดแล้วค่อยไปจ่ายแล้วไปใส่โค้ด
ใช่ราคายังได้อยู่
ใครว่าผมมองก็คุณคิดดูดิสมมุติว่า ยืนอยู่เงี้ย
แล้วก็
ต่อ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 เออ
เหม็นความรักอ่ะเบื่อเหม็นอ่ะ
ตะกร้าหาย
คิดถึง รูเมทเลยเนี่ยเอ้ย นี่นะทุกคนเสื้อ 499 บาท แล้วส่งให้ด้วยนะ เออ นะคะ เสื้อมี 10 สีนะคะ ก็คือ 7 สี 7 วันแล้วมีเพิ่มสีขาวสีดำมาอีกนะ เนี่ยแล้วผ้าก็ดี ผ้าเนื้อนิ่มมากนะคะ
ต้องบอกว่าเนื้อผ้าเนี่ยเนื้อผ้าที่เป็นเกรดดีและเป็นเสื้อยืดเนี่ยบางทีราคาสูงกว่านี้เพราะว่านี่คือเสื้อยืดที่เกรดดีนะครับใครที่ชอบก็คือไปลองหาซื้อได้ของคาสันมีไม่ได้มีแค่ถุงเท้าอย่างเดียวแต่ว่าต้องบอกว่าตอนเด็กเราจะได้ยินบ่อยว่าถุงเท้าคาสันถุงเท้าคาสันแต่ว่ามีทั้งเสื้อยืดนะครับผมแล้วก็กางเกงชั้นในอะไรเนี่ยมีหมดแล้วก็
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขออีก10 นาทีนะคะตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งกำลังมาแล้วเดี๋ยวเราขายตะกร้านั้นแล้วเรา
เดี๋ยวอีก10 นาทีอีกหนึ่งตะกร้าจะมานะครับผมตอนนี้ไปสร้างตะกร้าอยู่
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูกัน
รอด้วยนะ รอเขาด้วยนะทุกคนดูเสื้อสีสวยๆและผ้าก็ดีนะคะผ้าเป็นผ้าระบายเหงื่อนะคะเหมาะกับอากาศหน้าร้อนของประเทศไทยมากเวอร์ ใครบอกว่าป้าแตงเสียงสองแล้วแน็กเสียงไหน
3
<laughs> เวลาคุยกับป้าแตงพูดไงเออเออแตงแตงเออเออแตงแตงอย่างงี้แล้วเวลาคุยกับน้องพูดไง ไฮ อย่างงี้เออ
ผ้านิ่มใส่สบายนะครับผมอิฐมวลเบากับอิฐ
air conditioner inverter เขินเนาะ เรายังเขินเลย
ฮะ ไม่เขินหรอก
แต่ก็น่ารักอะ
แต่ก่อนก็เป็น CCTV ที่ยังออนไลน์
เออ
ตอนเนี้ย อนาล็อกเลยแหละ
ตอนนี้เอ้ยใครเล่น Cookie Run มั่งอะใครเคยเล่นเกม Cookie Run อะที่จะมีตัวที่ตามเราเงี้ยวิ่ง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 เงี้ย น่ารัก
อนาล็อกเป็นแบบอนาล็อกควบคุมการเคลื่อนไหว ก็คือต้องบอกว่าตอนเนี้ยคือคุยเพิ่ม people บอกว่าชาลีน่ะหน้าบานอย่าไป CCTV พี่เดี๋ยวโดนนี่ no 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 ไปปั้นเดี๋ยวนี่ คือต้องบอกว่าคือตอนนี้หน้าผมกลมขึ้นเยอะ
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง หน้ากลมก็พอชวนกันกิน
และกินก็คือดีขึ้นภายในแค่วันสองวันเลยนะครับผม
อ่ะ แล้วถ้าซื้อ
อย่าไปแซวอย่าไปแซวเดี๋ยวนี่
อย่าเพิ่ง ถ้าซื้อครบ 1,000 บาท
อดซ่าเลย
ได้ แก้วนี้ไปด้วยมูลค่า
เดี๋ยวเขานึกว่าไปพูดให้เขากดดัน
350 บาทนะคะคุ้มนะ หน้าร้อนแบบนี้
อิฐแดงต่างจากอิฐมวลเบาอย่างไร
ซื้อเสื้อ เอามาแล้วความรู้เรื่องอิฐ บ้านดิฉันเป็นอิฐแดง
อ่ะ ไอ้พูดเสียงดังกันมากเบส
ค่ะ
คุยกันเบาๆหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้ไม่แสบอยู่แล้วแสบพวกคุณนะเดี๋ยว <laughs> เพราะมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ เออ
มาเข้าเรื่อง อิฐแดงก่อน บ้านแม่แตงเป็นอิฐแดง
ใช
ต้องบอกก่อนว่าอิฐแดงอิฐมวลเบาดีต่างกันอย่างไรผมไม่สามารถบอกได้
่ อืม
100% แต่ว่า
อ่า
ต่างกันอย่างไรแพงกว่า
ใช่
อยู่ยาวกว่าอิฐแดงนี่ถ้าคุณฐานรากดีเนี่ยถ้าสมมุติว่าฐานรากเสาเข็มมันดีแข็งแรงตอหม้อ footing หรือว่าคานคอดีมันแข็งแรงเนี่ยแล้วขึ้นด้วยอิฐแดงเนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกให้คือเป็นร้อยปีเป็นร้อยปีโครงสร้างบ้านนั้นก็ยังอยู่ได้นะครับผมตัวผนังอิฐแดงเนี่ยมันอยู่ได้ที่สำคัญก็คือหลายบ้านเนี่ยจะเห็นก็คือว่าอย่างอิฐแดงเนี่ยเขาจะต่อให้บ้านยุคใหม่เนี่ยหลายๆเจ้าคือเปลี่ยนเป็นอิฐมวลเบาแล้ว
อืม อ่า อืม ใช่
ในการก่อเนื่องจากว่ามันรับน้ำหนัก
อืม
มันน้ำหนักเบากว่าอิฐมวลเบาน้ำหนักมันเบากว่าแล้วก็การเก็บเสียงก็ดีด้วยแล้วก็ไม่เก็บความร้อนและที่สำคัญกว่าก้อนมันใหญ่อิฐแดงเพื่อนๆก็เห็นอยู่แล้วว่าก้อนมันเท่านี้
ใช่ อืม
การก่อเนี่ยมันก็ช้ากว่าถ้าสำหรับผมคือช้ากว่าแต่ว่าถ้าสมมุติใครมีตังค์เนี่ยผมก็ยังแนะนำว่าเป็นอิฐแดง
ใช้เวลานานนะคะ เออ
ยังดีเพราะว่าอิฐแดงเนี่ยถ้าสมมติให้ผมเลือกได้บ้านฟรีสองหลังนะเอาอิฐแดงหรือบนเบาผมเอาอิฐแดง
เออแต่ถามว่าอมความร้อนไหมก็อม
เพราะว่าอิฐแดงเนี่ย มันก็ยังดีอิฐแดงนี่ดีด้วยคือดีกว่าอิฐบล็อกแน่นอนในเรื่องความร้อนหรือว่าอะไรพวกนี้นะแต่ว่าคือหลายบ้านเนี่ยคือมันทนทานมันแข็งแรงมากคือคุณวิ่งเนี่ยมันไม่ทะลุหรอก
อืม เออ เออ อืมใช่
<laughs> ลงหักก่อนแล้วก็ที่สำคัญคือหลายบ้านที่ก่อสร้างตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านเนี่ยที่ขึ้นด้วยอิฐมวลเบาไปแล้วแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยก็ยังต้องใช้อิฐแดงอยู่หลายเจ้าก็ยังใช้ห้องน้ำเป็นอิฐแดงนะครับเนื่องจากว่าเพราะว่ามันมีหลายๆเหตุผลเลยยังไงก็คือว่าถ้าก่อห้องน้ำเนี่ยผมก็ยังให้แนะนำอิฐแดงนะครับ
อืม เพราะอะไรอ่ะ เช่นเหตุผลเช่น
เหตุผลเช่นนั้นน่ะก็ดีกว่าเอาไปเผื่อการทรงซึมแข็งแรงหลายๆอย่างเผื่อเจาะห้อยนู่นยึดติดของหนักอะไรเงี้ยการอิฐแดงเนี่ยมันดี
แข็งแรง อ๋อ ที่ อ๋อ ก็ที่เวลาเขาบอกว่าถ้าเราไปแบบไปเที่ยวผับแล้วมันเกิดไฟไหม้ให้เข้าไปหลบในห้องน้ำอ่ะ เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวไฟถ้าไฟไหม้ที่ไหนนะครับให้คุณหาทางออกให้ไวที่สุด
ไม่ถ้าหาไม่ได้อ่ะ
หาไม่ได้คุณก็
ที่เขาให้เข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วเขาก็ให้เอาผ้าชุบน้ำ
ไม่ได้คือสุดท้ายอันนั้นก็เป็นในเบื้องต้นที่ว่าถ้าสมมุติว่า มันไหม้ไม่นาน
อ๋อ
มันไหม้ไม่ถึงตัวห้องน้ำมันก็ได้คือสมมุติคุณไปเที่ยวคุณหาผ้าเจอยากอยู่แล้วแต่ว่าก็คือว่า
อ่า อืม
ก้มต่ำไว้ แล้วก็คือเขาให้อย่างน้อยอ่ะผ้าชุบน้ำแล้วก็โปะที่จมูกนะครับผมเราก็จะไม่ได้แบบว่าสูดเอาควันพิษเข้าไปโดยตรงก็จะทำให้อย่างน้อยเนี่ยต่อให้คุณรอดออกมาช้าแต่อย่างน้อยการรักษาเนี่ยมันก็ยังง่ายกว่าเพราะว่าปอดของคุณเนี่ยจะไม่ได้รับการเสียหายมาก
อืม อืม เออ
เนื่องจากว่าถ้าคุณไปดมมันสูดดมควันโดยตรงเนี่ย เรื่องปอดของคุณเนี่ยกับไอ้ลำคอระบบการหายใจเนี่ยมันจะได้รับการเสียหายมากแต่ว่าถ้าคุณแบบเอาผ้าชุบน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยบรรเทาได้หลายๆเรื่องแต่ว่าถ้าไฟมันถึงห้องน้ำยังไงคุณก็
ไอ
ไปนั่นอยู่ดี
ไอ
ถ้าป้าแตงก็คือไปนรกนั่นแหละ
เออ ไอ เจอกันเจอกันตามเอ้ย
ใช่ ต้องบอกให้ละเอียดไม่ใช่ว่าสมมติใครไปเล่างี้พอไฟไหม้ที่ไหนปุ๊บวิ่งเข้าห้องน้ำก่อน
เออหาทางออกก่อน
ไม่รอด หาทางออกก็คือวิธีคือคุณต้องมีสติเหมือนว่าตัวผมเนี่ยไม่ว่าจะไปไหนผมจะคิดเผื่อคนอื่นตลอดสมมุติทางเข้ามันแปลกๆเนี่ยเราต้องจำทางเข้าทางออกให้ได้
อ่า อ๋อเวลาเราไปที่ใหม่
ไปที่ไหนๆที่มันแบบทางเข้ามันเล็กแล้วมันดูแคบๆมันมีวัสดุที่ติดไฟง่ายเนี่ยเพื่อนๆต้องเตรียมหาทางออกให้ไวหรือว่า
ๆเออ เออนี่เขาเป็นจริงๆ
เป็นจริงผมจะดูทุก
เพราะตอนเด็กเวลาไปโรงหนังกันเขาจะบอกว่าทางหนีไฟอยู่ตรงนี้นู่นนี้ให้จำเอาไว้นะ
ผมจะบอก
เออ
หมดไม่ว่าจะเป็นบนรถหรือบนเครื่องบินหรือว่าทางบ้านประตูลงผมจะดูทางกระจกหมดเพราะว่าผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ตกใจกับสิ่งใดๆเลยไม่ว่าจะเสียงระเบิดเสียงตุ้มตามดังแค่ไหนมันก็ไม่ตกใจ
เออ เออ อืม
มีตกใจการบินไปทีนึงวันนั้น
เอ้ย
ไม่นี่มันเหมือนแบบความกลัวสะสมไง
อ๋อ
ก็คือต้องบอกว่าหาวีทางออกให้ดีไม่ว่าจะเป็นทางออกกระจกที่มันแบบว่าเราพอจะพังมันออกได้หรืออะไรเงี้ยนะ มาก็ไม่รู้ไปเรื่องนี้ได้ไงเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อกันนะ
เออ เอ้ยมันมีเสื้อกล้ามแบบผู้หญิงใส่ได้ด้วยนะน่ารักนะ
ผมนี่เป็นคนพอไลฟ์แรกๆหน้าใสพอหลังหน้าเริ่มซิดนะครับเนื่องจากพูดบ่อย
ดู
พูดยาว
เอ้ยต้องทำให้เขินแล้วแหละเนาะ
อ่ะขออนุญาตแล้วกันพี่แซมอ่ะกามินดูแล้วกัน
เออน่ารักนะ นี่ไอ้เอ้ยเอ้ยเจ๊
ทำไมไอ้เวลาก่อนกล้องหันไปไม่เป็นอย่างนี้ผมจะได้ดูไม่ได้กลัวอะไรมาก
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว่า
เอ้ย น่ารักนะ อ่ะเราต้องออกไป
เฮ้ย
ไป
เออขอบคุณครับขอบคุณครับผม
โอ้ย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 
ขอบพระคุณมากๆครับผม
อืม
ขอบคุณครับผม
เออ เป็นไงล่ะ
ไงล่ะเราเข้ามาได้ยัง เราเข้ามาได้ยัง
ได้
เราเข้ามาได้แล้วเนาะ
ได้
เนาะ
ไงน่ารักปะล่ะ
เวลามันเขินมันจะยิ้มข้างเดียว มันจะยิ้มอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ไม่ใช่ <laughs> เวลามันเขินมันจะยิ้มไปข้างเดียว <laughs> เรารู้ว่ามันตั้งแต่เด็กแล้ว
คนบอกว่าหน้าอย่างเด็กแต่หน้าเด็กจริงๆ
ไปดูรูปตอนแฟนฉันเวลามันเขินมันยิ้มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหน้าเจ้าเล่ห์อะ
มาต่อ เมื่อกี้ถึงไหนละ
อะไรนะ ถึงคอยร้อนคอยเย็น
เข้า ไม่ใช่เข้าถึงเรื่องไอ้นี่อิฐแดง
อินเวอร์เตอร์ อ๋อ
อิฐแดงเนี่ยก็ถ้าผมพูดแบบตามภาษาจริงถ้าบ้านใครที่ใหญ่มากเลยแล้วที่ใช้อิฐแดงก็คือบ้านคนรวย
เออ
บ้านคนรวยยังใช้อิฐแดงอยู่นะครับเนื่องจากก่อช้าบางทีก่อช้าเป็น2เท่า
เอ๊ะบ้านนี่ก็ไม่รวยแต่ใช้อิฐแดงว่ะ
ก็คือเป็นอาจจะเป็นแบบโครงการที่ยังใช้อิฐแดงอยู่แต่ว่าจริงๆโครงการใหม่ๆเนี่ยที่เราเห็นทำไมบ้านเขาถูกลงเยอะการก่อสร้างทั้งที่ตารางเมตรมันเท่ากันเนี่ยเนื่องจากว่าเขามาใช้อิฐเป็นมวลเบากันละ
เออใช่ อืม ไม่ก็ใช้แผ่นสำเร็จแล้ว
แผ่นสำเร็จนี่
ใช่ไหม
ยังบางคนยังชอบยังไม่ชอบเพราะว่าแผ่นสำเร็จมันมีเสียงที่ป้องปังป้องปังได้แต่ว่าถ้าพูดให้ถูกต้องน่ะถ้าเป็นผนังสำเร็จใช้ได้แต่ว่าผนังสำเร็จเนี่ยคุณก็ต้องหาช่างที่ทำรอยต่อที่มันดีการวางผนังสำเร็จที่ดีมันถึงจะโครงสร้างจะแข็งแรงเนื่องจากว่า
เออ ผนังมันบาง อ่าผนังสำเร็จ อืม เออ
ตอนที่คุณขนย้ายผนังสำเร็จมาเนี่ยมันจะมีข้อต่อสำหรับตัวคานกับเสาที่มันเพราะว่าเขาต้องเอาเสาเนี่ยมาเสียบกับคานซึ่งมันไม่ได้หล่อพร้อมกันหรือว่าหล่อในณที่มันเลยทำให้บางคนเนี่ยที่ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านทำโครงสร้างสำเร็จเนี่ยอาจจะทำมาแล้วไม่แข็งแรงและเกิดการแบบว่าผิดพลาดแล้วเดี๋ยวมันมีการความเสียหายตามมาได้นะครับผม
อ๋อ อ่า
ก็ ต้องศึกษาให้ดีการจะใช้ผนังสำเร็จก็ต้องเป็นทีมที่ทำงานเป็นแล้วก็เป็นโรงงานที่ผลิตที่ดีมีการรับประกันมีนู่นนี่เนาะ
อ่า อืม
เรือนหอใช้อะไร
ใครชงมาเนี่ย อืม
ถ้าผมพูดอะไรผิดก็
ก็โทษ
บอกได้ก็ว่าผมได้นะครับหากพูดอะไรผิดไปเนาะ
อ๋อเออ ค่ะ
ข้อดีของผนังสำเร็จโครงสร้างสำเร็จดีอย่างไร
ฮะดียังไงคะ
ดีอย่างไรก็ดีแค่ว่า
สร้างเร็วไงคะ
สร้างเร็วแต่ผมจะบอกให้หลายคนเนี่ยถูกหลอกคำว่าสร้างเร็ว
เออ
ผมจะพูดแบบตามหลักตรงๆแล้วกันมันอาจไม่ได้สร้างเร็วขนาดนั้นเพราะว่าทำไมรู้เปล่าเพราะว่าสุดท้ายคุณต้องให้วิศวกรออกแบบ
อ่า อืม เพราะว่า อ๋อ
และต้องเสียเวลาในการหล่อณโรงงานอยู่ดี คือมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไม่มันเป็นผนังเหมือนเรายกผนังปูนนี้มาเลย
มัน เป็นผนังเฉพาะเหรอ มาทั้งอันมาทั้งแผ่น
มาทั้งอันทั้งเสามาประกอบซึ่งคนเลยบอกว่าใช่
เออ อ่า
ตอนที่ก่อสร้างมันเร็ว
อ๋อ
ก่อนตอนก่อสร้างมันเร็วแต่ว่าก่อนก่อสร้างเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงที่ว่าผลิตในโรงงานอยู่ดี
อ๋อ
พอมีการผลิตในโรงงานเนี่ย รู้แล้วครับก็คือมันมีการผลิตในโรงงานพอผลิตในโรงงานมันก็มีเวลาการผลิตในโรงงานอยู่ดีแต่ว่าตอนที่คุณเห็นมันประกอบมันเร็วจริงแต่สุดท้ายมันก็มีระยะเวลาที่ล่นช้าเร็วไล่ๆใกล้เคียงกัน
ค่ะ อ๋อ
มา
โอเคมา
ต่อ
ค่ะอันนี้ใช่ไหมคะโอ้ยอันนี้
พูดเยอะจนไม่มีแรงพูดขายของ
แบบ
ไฟมาขอบพระคุณมากครับผมต่อมาเป็นถุงเท้าแบบไหน
ค่ะเป็นถุงเท้าแฟชั่นนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ